ชาวเน็ตจับตา เบลล่าแชร์สตอรี่ อย่ายอมแพ้พร้อมคำพูดสุดเศร้า ชาวเน็ตยังไม่ move on ล่าสุดแห่โยงโพสต์สตอรี่ของนางเอกคนดัง เบลล่าราณี ที่โพสต์ในวันที่อดีตแฟนเก่าเข้าประตูวิวาห์ โดยเบลล่าแชร์สตอรี่ของเพื่อนนักแสดง ที่ถ่ายคลิปขณะเบลล่ากำลังร่ำลากองถ่าย พร้อมใส่เสียงเพลงประกอบเป็นเพลง อย่ายอมแพ้ ของ อ้อมสุนิสา เป็นท่อนที่มีเนื้อร้องว่า ขออย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้ แชร์รูปโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง บุพเพสันนิวาส ที่มีข้อความบนภาพว่า ถ้าเธอรักใครคนหนึ่งเธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น และยังรีโพสต์บทละคร ปฏิวรัตดา ที่มีคำพูดเศร้า ถ้าคุณจะถามฉันคุณต้องมองหน้าฉัน อย่าทำเหมือนฉันไม่มีตัวตน เพราะฉันก็เป็นคนมีศักดิ์ศรีเหมือนกับคุณ ซึ่งสารพัดโพสต์ของเบลล่านั้น หากคนที่ไม่มีจิตใจชอบเผือกเป็นสรณะ ก็คงมองว่าเบลล่าคงแค่โปรโมทผลงานที่กำลังจะออกฉายเท่านั้น แต่เพราะชาวเน็ตส่วนมากนั้น เป็นพวกชอบจับชอบเชื่อมชอบโยง ดังนั้นจึงไม่วายจับมาสร้างประเด็นสร้างกระแสข่าวขึ้นมาอีกจนได้